โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army R614-1 Pit Viper Taran Tactical นะครับผมนะ John Wick 4นั่นเองนะครับผมมาเปิดกล่องกันนะครับนี่กล่องเดิมเลยนะ เปิดกล่องมาก็มีตัวปืน magazine แล้วก็ตัวเรียกว่าไอ อะไรนะ กันชื้นนะครับ อันนี้ก็หัวโหลดอ่ะอยู่ในกล่องเพิ่งจะเห็นนะครับ แต่ก็ มัน <laughs> ไม่มี speed load นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะนี่ก็ถุงพลาสติกนะไม่มีอะไรเนี่ยครับไปดูตัวปืนกันนะครับ กล่องแอบ นะครับผม อ่ะนี่คือสภาพตัวปืนนะครับ สภาพภายนอกถือว่ายังดีนะครับ มีรอยเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ ผมวันนี้มาพร้อมบ่อแม็กเลยนะบ่อเดิมโรงงานนะครับ ยิงไม่ใช่สกรีนลายนะ เป็นยิงลาย Pit Viper โลโก้ Taran นะครับ อันนี้ก็โลโก้ Taran ข้างบนนี้เป็นยิงลายร่องลึกนะครับผมนี่ยิงลายร่องลึก Taran นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกสีเขียวนะครับท่อในนะครับสกรีนว่า 9มิลลิเมตรหรือ 9 มม นั่นเองภาษาบ้านเรานะครับ เป็นโมเดล M เป็นโมเดล Hi-Capa Pit Viper เนาะนะครับนะสภาพถือว่าดีพอสมควรนะ มีรอยตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,600 บาท พร้อมเล่น 2,900 บาท ฟรีค่าส่งนะครับ นะ อ่ะนี่ magazine นะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับ นะนี่เลยรอยถลอกไปเลยนะครับ แต่ถือว่ารอยยังน้อยนะฮะไม่ได้เยอะมากนะครับอ่ะ ดูระบบนะครับ safe นะครับใช้ได้ปลด safe หลังอ่อนใช้ได้กำหลังอ่อนร่างกายใช้ได้นะครับ อ่ะมาดูภายในกันนะครับ ปึ๊บเลื่อนมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดันไปได้ให้มันตรงรูก่อน นิดนึง โอ้ตัวนี้แน่นนะครับ ขออนุญาตเอาอะไรดันออกสักหน่อย นะครับผม ขออนุญาตนะครับ อาจจะต้องใช้แรงสักนิดนึงนะครับ เพราะตัวนี้ ผมเปลี่ยนไอ้นี่ไปเปลี่ยนไอ้เรือนใหม่นะครับ เรือนเก่าเขา ไป fix มาใหม่เอา fix ปุ๊บแล้วมันมีปัญหาตามมาก็คือตัว ไอ้นี่มันติดนะครับ คือตัวเรือน hop เขาอ่ะมันติด นะครับทำให้ เวลา ใส่ hop เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ผมเลยเปลี่ยนเรือน hop เข้าไปใหม่ เป็นเรือนของ WE นะครับ นะ เป็นเรือนที่แข็งกว่ามากนะครับแล้วเวลาใส่ก็จะฟิตนิดนึงนะครับอ่ะเวลาออกนะครับ ตัวนี้ต้องกระแทกหลังนิดนึงนะ เจ็บมือขออภัยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ ต้องกระแทกแรงนิดนึงนะครับขออภัยนะเดี๋ยวขออนุญาต เอาค้อนยางมากระแทกก่อน โอเคออกแล้วนะครับ ใช้ค้อนยางกระแทกท้ายนะครับ ทำไมต้องกระแทกเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยหลายคนชอบเสริมอ่ะผมไม่รู้ว่าเสริมทำไมและอันเนี้ยเหมือนใช้ epoxy นะครับแล้วผมขัดไม่ออก น้ำมันฟิตนะครับซึ่งมันไม่ได้มีผลต่อการยิงอยู่แล้วนะมันยิงได้ปกตินะครับเดี๋ยวดูตอน test ยิงก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยผมเปลี่ยนก่อน test ยิงนะครับเพราะว่าเรือนมันแตกนะฮะ ก็พยายามนะครับอย่าไปหนุนอะไรให้มันมากเกินไปนะแล้วก็ถ้าจะหนุนจริงๆเนี่ยผมให้ใช้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะฟลอยนะครับฟลอยพับสักชั้น2ชั้นเนี่ยก็พอแล้วถ้าจะเสริมให้มันแน่นอันนี้คือใช้ epoxy ไม่เผื่อ อะไรเลยนะครับก็คือทำให้แล้วเขาไปทุบคือดูแล้วไม่น่าใช่รอยน่าจะใช่รอยหักเพราะเขาตัวนี้มันแตกไปเลยนะครับก็เลยทำให้เจ้าตัวล็อกเนี่ยจริงๆมันล็อกได้แหละแต่ว่าปัญหาที่ตามมาคือไอ้ตัวขาค้ำตัวเนี้ยมันไปค้ำคอก็จริงแต่เวลาสไลด์มันกระแทกเนี่ยมันกระแทกกับตัวนี้ไอ้ตัวรับภาระก็คือเรือนเดี๋ยวเรือนมันแตกนะครับเพราะเรือนเดิมของ อาร์มี่เนี่ยมันเป็นโลหะบางๆครับไม่ได้หนานี่เรือนอันนี้ผมใส่เรือนฮอป WE เข้าไปแน่นตับหนาปักนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหทุลักทุเลมากนะฮะ คือจะเสริมมันเสริมได้ให้มัน fitting ให้มันแน่นขึ้นแต่ก็อย่าไป ใช้ epoxy นะครับนี่เขาใช้ epoxy เสริมนะครับ คือ เสริมให้มันแน่นขึ้นน่ะมันไม่ได้ทำให้ปืนแม่นขึ้นขนาดนั้นนะครับบอกไว้ก่อนถ้าอยากให้ปืนแม่นขึ้นจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ เปลี่ยนเป็นท่อรีดกับยางฮอปไปเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ย 6.03 เนี่ยก็เพิ่มความแม่นยำได้เยอะแล้วแล้วก็ใส่ยางฮอป อะไรนะ มันมีอยู่ตัวนึงที่ใส่ผมจำชื่อไม่ได้สีส้มๆอ่ะนะฮะ นั่นแหละอันนั้นอ่ะเรือนฮอปยางฮอปอันนั้นอ่ะก็ใช้ได้นะครับ นะอย่าไปเสริมนู่นเสริมนี่จนมันแน่นเกินนะครับทำให้ปืนมัน รับภาระโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ คือมันเสริมได้แหละอย่างน้อยเต็มที่อ่ะถ้าเอาให้ผมแนะนำนะ ใช้โอลิงหนุนท่อด้านในระหว่างท่อในกับท่อนอกได้เพื่อให้มันนิ่งเวลายิงนะครับแต่อย่าไปเสริมอะไรแบบนี้นะทำให้ตัวเนี้ยไอตัวปืนมันติดและเนี่ยคือผมเอาไม่ออก ที่มันถอดสไลด์ยากกับมันแล้วมันจะใส่ยากด้วยเพราะว่าอันเนี้ยเพราะว่าถ้าผมขูดปุ๊บมันกินเนื้อนะครับแล้วกลับกลายเป็นว่าเนื้อตรงนี้มันจะแหว่งผมเลยให้ใช้วิธีการเวลาเอาเข้าก็ต้องกระแทกเวลาออกก็ต้องใช้ค้อนยางกระแทกนิดนึงนะครับนะ ถ้าจะเสริมจริงให้ใช้ฟอยล์เพราะฟอยล์มันลื่นนะครับแล้วมันก็เกาะอยู่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปใช้แรงเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ แล้วแม่งทำให้เรือนแตกด้วยนะฮะ ทาจระบีขาวนะครับ การใช้ซิลิโคนล้างแล้วก็ลงจระบีขาวเข้าไปเพื่อเพิ่มอัตราการหล่อลื่นนะครับ เพื่อให้สไลด์เราลื่นขึ้นนั่นเอง นะครับผม ใครอยากลองซื้อจระบีขาวผมไปแล้วไปลองดูได้ครับ ระหว่างฉีดซิลิโคนและยิงไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เอามาล้างใหม่แล้วลอง ทาจระบีขาวแล้วลองยิง ลองดึงสไลด์ก็ได้ไม่ต้องลองยิงหรอกลองดึงสไลด์ก็ได้ แล้วดูว่าอันไหนลื่นกว่ากัน ผมบอกเลยว่าจระบีขาวลื่นมากนะครับ ลื่นหัวแตกเลยนะ นี่เรียบร้อยนะครับ ลงจระบีขาวแล้วก็ใส่สไลด์กลับเข้าไป แล้วก็เห็นไหมมันจะเหลือท้ายอยู่ติ่งหนึ่งเพราะว่าเรือน hop เนี่ยมันไปติดเจ้าตัว อีพ็อกซี่ด้านในนะครับ ก็เอาฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือกระแทกนะครับ เนี่ยดันเข้าไปกระแทกปึ๊บทีเดียวแล้วก็ดึงสไลด์มันก็เข้าได้แล้วนะครับ ถ้าใครคิดจะเสริมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตบต้องกระแทกให้มันรูมันเสมอกันนะครับ ให้มันเสมอกันเล็งผ่านมองแล้วมันมองทะลุนะครับ อย่าให้มันเป็นรอยค้ำแยกต่อกันนะ มองตรงๆนะครับ ให้มันตรงกัน ถ้าใครคิดจะค้ำไม่ให้มันดิ้นเยอะเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นฟลอยด์นะครับ ฟลอยด์มีเยอะแยะนะครับ ก็อย่างง่ายคือซองบุหรี่นั่นแหละก็ได้ แต่เอาด้านฟลอยด์พับเข้าหากันสองข้าง เพราะมันจะลื่นนะครับ ถ้าคิดจะเสริมได้นะ แต่ก็เลือกวัสดุนิดนึงในการค้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว พวกระบบภายในมันเวลาถ้าเกิดเราจำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ อะไรแตกหักเสียหายเนี่ย มันจะฝืดนะครับ นะ เนี่ยคือปัญหาผมไม่กล้าขูดออกเลย ต่อให้ใช้ตัวเครื่องเจียออกนะครับ มันก็จะกินเนื้อเข้าไปอีกนิดนึง ซึ่งอาจจะทำให้เรือนมันเขาเรียกว่าเรือนมัน มันไม่แน่นนะครับ อาจจะมีการขยับ อาจจะทำให้ตัวเรือน hop มันไม่ได้อยู่กับที่ อันนี้คือมันเป็นแท่นบังคับให้อยู่กับที่นะครับ ถ้าจะเสริมจริงใช้แผ่นฟอยล์ก็พอนะ ใช้ได้นะครับ ระบบเรียบร้อยนะครับ ปกตินะครับผมเช็ดก่อน โอเค เรียบร้อย นะครับ ต่อไปก็ magazine นะครับผม magazine ก็ฉีดไปแบบนี้ นิดๆหน่อยๆพอนะครับ ไม่ต้องฉีดเยอะแล้วก็ผ้าเช็ด แล้วมีรอยกระแทกของมุมบ่อแม็กนิดนึงนะครับ ของทารานนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ ได้เรือน hop ระดับแข็งโป๊กไปด้วยนะฮะ บอกเลยว่า WE เขาหนาจริงนะครับ โอเค ประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่า
โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว R614-1 นะครับผมนะ โมเดล Taran Tactical นะครับผม นะโอเคมาอัดแก๊สนะครับ แก๊สที่ผมใช้ก็เป็นแก๊สเจ้าตัว ET 1000นะครับ กดค้างไปเลย6 ถึง 10 วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยๆปล่อย ปั๊บเรียบร้อยนะครับพอดีหัวโหลดผม มีคนขอซื้อไปพอดีของที่ผมสั่งไปเขายังไม่มานะครับก็เลยขอไปก่อน นะฮะ ก็เลยต้องกลับมาใช้สู่ วางวนเดิมนะครับคือ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ขออภัยนะครับ เนี่ย อันที่ใช้ได้ผมก็ไม่หยิบมาเนาะชีวิตผมนะครับขออนุญาตเอาอันนี้มาใช้ได้ดีกว่า โอเคมานะครับเปลี่ยนอันละนะ โหลดลูกไปได้เลยนะครับ เขาจะมีช่องโหลดลูกมาให้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับใช้กันด้วย นะ ช่องโหลดลูกอ่ะเขาจะเว้าบางคือ high capa บางแม็กนะครับหรือบางรุ่น หรือบางค่ายนะครับเขาจะเว้ามาค่อนข้างลึกลึกก็คือประมาณตรงนี้นะครับบางตัวก็สูงไอ้สูงสูงก็ดีครับดึงค่อนข้างง่ายแล้วก็โหลดลูกง่ายนะครับไวนะครับนะแล้วก็พวกปากแม็กนะครับห้ามโหลดลูกเด็ดขาดนะครับย้ำนะว่าห้ามโหลดลูกเด็ดขาดเพราะว่าปากแม็กเราเป็นพลาสติกมันอ้าบ่อยๆมันพังนะครับ มามันเกิดจากอาการเรียกว่า มันโดนยัดเข้าคือปืนจริงมันทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กแล้วโอกาสอ้ามันแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่บีบีกันเขาเป็นพลาสติกนะครับและลูกเขาอยู่แค่นี้ถ้าเราฝืนยัดเข้าไปนะครับอาการที่ตามมาคือปากแม็กอ้านะครับ ถ้าเราจะสังเกตให้ได้ก็คือปากแม็กอ้าก็เกิดจาก 1เวลายิงนะครับอันดับแรกที่เกิดนะ เวลาใส่ลูก เอาอันดับแรกก่อนเวลาใส่ลูกนะครับจะมีอาการเรียกว่าเหมือนลูกจับไม่ค่อยอยู่นะครับจะมีอาการโดดออกมาเป็นบางนัดนะครับแล้วก็อันดับ2เนี่ยถ้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากตอนที่เรายิงบางทีลูกโดดแจม2นัด อาจจะเกิดจากปากแม็กหรือไม่ก็เกิดจากที่ขาเตะลูกสูบหักนะครับได้ทั้ง2อย่าง นะครับผมหลักๆก็เกิดจาก2สาเหตุนี้ก็ผมก็เลยแนะนำว่าเขามีช่องใส่ลูกมาให้แล้วก็จะใส่ผ่านช่องใส่ลูกดีกว่า นะครับเป็นการ save เจ้าตัวปากแม็กเราด้วยเนาะเปลี่ยนอันนึงก็ อย่างน้อยๆก็มี200แล้วล่ะนะครับ เก็บตังค์ ดีกว่าเนาะนะครับ มา ดูความแรงกันนะครับ360 349 357นะครับถือว่าค่อนข้างแรงนะครับแรงเกินนะครับผมนะ โอเคต่อไปเราก็ดูความแม่นยำกันนะครับผม โอเคครับเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ15เมตรก่อนเลยนะครับ มาดูกันนะฮะ ระยะ15เมตรถือว่าพอใช้ได้นะครับก็โดนบ้างไม่โดนบ้างเนาะนะฮะอย่าลืมนะครับปืนบีบีกันท่านไหนที่ยิงไม่ค่อยแม่นอันดับแรกล้างลำกล้องก่อนล้างท่อในก่อนนะฮะ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนระยะ10เมตรนะครับ มาดูว่าจะยิงโดนไหมนะ เป้าใหญ่ล้มไปแล้วนะครับ อ่ะ ถือว่าพอใช้ได้นะครับเอาไว้ยิงสนุกสนุกได้ยิงเป้าใหญ่ถือว่าง่ายเป้าเล็กก็อาจจะต้องเล็งประณีตสักนิดนึง นะครับ โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเมื่อกี้ ผมลองไปยิง test เล่นนะครับก็เลย โอเคครับยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมนะอันดับแรกนะครับหลังจากเรายิงเสร็จแล้วนะครับผมเอาแม็กออกก่อน แก๊สในแม็กเราคาวได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกเพราะแก๊สรุ่นใหม่มีซิลิโคนในตัวแต่นะครับอย่าจนเต็ม ให้อัดก็อันนี้คือผมยิงไปแล้วเนาะถูกไหมแล้วก็คาวได้เลยมันจะอยู่ประมาณ1/4ของแม็กก็คือมันไม่ได้เยอะมากเราจะเหลือเนื้อที่แรงดันให้แก๊สมันขยายตัวนะครับนะก็นั่นแหละให้เหลือไว้แค่นั้นอย่าอัดเต็มนะครับเดี๋ยวแม็กบวมนะฮะ อ่ะ ตัวปืนนะครับยิงเสร็จแล้วลูกหมดสไลด์ค้างใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลง แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมวิธีการดึงสไลด์ถอยหลังเนี่ยเพื่อเป็นการ save เจ้าตัวคันแขวน save เจ้าตัวสไลด์เพราะสไลด์เขาจะปาดครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อให้แขวนได้เราก็ไม่ให้มันสึกไวเราก็ใช้วิธีการดึง ลั่นไกนะครับแค่นี้นะง่ายๆการลั่นไกทิ้งเพื่อเป็นการ save เจ้าตัวสปริงไกนะครับสปริงตัวดันนกอ่ะไม่ให้มันล้าไวนะครับผมประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ